เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับก็เรียกได้ว่าเอาอีกแล้วล่าสุดเวียดนามถึงกับปากพังไร้ที่ยืนหลังจากไทยแซงจีนสำเร็จในโควต้าถ้วยเอเชียพังอาจขึ้นมาอยู่ท็อปสามของทวีปครับเป็นรองเพียงแค่เกาหลีเป็นรองเพียงแค่ญี่ปุ่นซึ่งตอนนี้ไทยเราก็แซงจีนแซงออสเตรเลียไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าเวียดนามเดือดรอบที่สองครับเดือดรอบแรกเนี่ยการแข่งขันชิงแชมป์ช้อปปี้ครับที่แพ้บุรีรัมย์มาหมาดๆเนี่ยก็เดือดกันไปแล้วพร้อมกับพาสญี่ปุ่นด้วยแต่ว่ารอบนี้เดือดหนักกว่าเดิมอีกซึ่งผมก็มีทั้งคอมเมนต์เวียดนามมีทั้งคอมเมนต์ของจีนที่ได้ออกมาพูดถึงไทยเราครับหลังจากที่ไทยลีกพังงาดขึ้นมาอยู่ในเวทีท็อปสามของเอเชียและคลิปนี้ยังมีการพูดถึงลีกของมาเลเซียครับที่ต้องบอกเลยว่าเพิ่มโควต้าต่างชาติสิบห้าคนครับโอ้โหนี่เพิ่มกันไปได้ยังไงแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับฟุตบอลไทยของเรานะครับต้องบอกเลยว่าฟุตบอลไทยนั้นก็ยังคงเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนหลังจากในเกมนัดชิงช้อปปี้ครับที่ไทยเราสามารถชนะกงอันฮานอยโตสกัดของเหงียนกวงไฮและก็ลูกทีมของโค้ชมาโน่โพกิ้งด้วยการยิงจุดโทษนะครับบุรีรัมย์ก็โดนนำก่อน สองศูนย์ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมาตีเสมอได้ สองสอง ก่อนที่ทดเวลาจะมายิงขึ้นนำแต่ว่าเวียดนามมาตีเสมอและก็มายิงจุดโทษเนี่ยกลายเป็นฉัตรชัยบุตรพรหมครับที่คว้าบทพระเอกและก็ลูคัสคริสปิมที่โคตรพระเอกกว่าฉัตรชัยอีกโดยก็เป็นไทยเราแหละครับที่รับบทพระเอกบุรีรัมย์ผงาดคว้าแชมป์ทำให้เวียดนามตอนนั้นไม่พอใจเป็นอย่างมากและก็บอกว่าเฮ้ยนี่บุรีรัมย์เนี่ยโกงนะคุณโกงผู้ตัดสินคุณจ้างผู้ตัดสินเป็นเหตุให้ทีมของเราเนี่ยไปแพ้ในบ้านเกมนี้เพราะทดเวลาเกินไปถึงเจ็ดนาทีเนี่ยอันนี้เป็นข้อกล่าวหาของแฟนเวียดนามเองรวมถึงสื่อของเวียดนามด้วยครับสื่อเวียดนามเนี่ยพูดถึงเยอะมากแต่สุดท้ายเนี่ยแก้ไขอะไรไม่ได้ครับลามปามไปถึงญี่ปุ่นจนญี่ปุ่นนั้นเปิดตัวดีออนคูหักหน้ากันไปเลยครับหลังจากจบนัดชิงมีแค่เกมเดียวญี่ปุ่นก็เปิดตัวในทันทีซึ่งเรื่องราวนี้ก็โด่งดังไปที่กลุ่มของเวียดนามหลายกลุ่มเลยทีเดียวแต่เรื่องราวที่มันจัดโดดเด่นกว่านั้นครับและก็อาจจะทำให้แฟนเวียดนามเนี่ยอกระเบิดเลยก็ได้เพราะว่าล่าสุดไทยลีกของเราครับปรากฏว่าในค่าสัมประสิทธิ์เอเชียพุ่งแซงลีกจีนขึ้นที่สามเป็นครั้งแรกเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหก็เป็น เอ เอฟ ซี แหละครับที่ได้ประกาศสโมสรไทยได้สิทธิ์สองบวกหนึ่งบวกหนึ่งลุยชิงแชมป์เอเชียในฤดูกาล สองพันยี่สิบหก โดยการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียครับอย่างที่ทุกท่านทราบกันนะบุรีรัมย์ทำผลงานได้ดีมากๆนะครับโกยค่าสัมประสิทธิ์ไปแหลกลานเลยและพอฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า จบลงครับผลก็ปรากฏว่าตัวแทนจากไทยเราหรือว่าประเทศไทยนั้นมีโควต้าแซงไชนีสซุปเปอร์ลีกลีกจีนเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่สามของโซนเอเชียตะวันออกนะครับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยทีเดียวและยังเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนโดยส่วนหนึ่งนั้นก็เป็นผลมาจากบุรีรัมย์นี่แหละครับที่ผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายรวมถึงทรูแบงคอกการท่าเรือและก็เมืองทองที่พาเหรดกันผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายใน เอ เอฟ ซี Champions League ทู ซึ่งการจัดอันดับดังกล่าวครับจะส่งผลต่อการจัดสรรล็อตในการส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียในฤดูกาล สอง พันสิบหก นะครับทาง เอ เอฟ ซี เองก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่าฤดูกาลหน้าประเทศไทยจะได้ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลสโมสรเอเชียได้ทั้งหมด สี่ ทีมครับประกอบไปด้วย เอ เอฟ ซี ถ้วยใบใหญ่เนี่ยสองสโมสรครับและรอบเพลย์ออฟถ้วยใบใหญ่อีกหนึ่งสโมสรซึ่งก็ยังรวมไปถึง เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก ทู อีกหนึ่งสโมสรที่ไทยเราได้โควต้านะครับถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆโกยเงินเอาไว้ก่อนนะถึงแม้ว่าไปเล่นแล้วผลงานจะไม่ดีก็ตามครับแต่ว่าถ้าเกิดชนะหนึ่งเกมเนี่ยโอ้โหโกยเงินมานับล้านเหมือนกันโดยก่อนหน้านี้ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ครับทีมไทยเราได้โควต้าสามทีมนั่นก็คือรอบแบ่งกลุ่มของถ้วยใหญ่เนี่ยหนึ่งสโมสรรอบเพลย์ออฟถ้วยใหญ่หนึ่งสโมสรและก็รอบแบ่งกลุ่มถ้วยเล็กเนี่ยหนึ่งสโมสรงานนี้ก็น่าจะทำให้เวียดนามอกระเบิดกันหลายต่อหลายคนเลยครับเพราะไทยลีกของเราโดดเด่นเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนเนี่ยเป็นที่ยอมรับจาก เอ เอฟ ซี เป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าฝากฝั่งของเวียดนามเนี่ยยังอวยกันไม่หยุดอวยชาติตัวเองไม่หยุดนะครับบอกว่าเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนแต่เท่าที่รู้เนี่ยกลายเป็นว่า เอ เอฟ ซี นั้นยอมรับไทยเราแล้วก็ขึ้นหิ้งแล้วแต่เวียดนามไม่เห็นฝุ่นเลยครับเวียดนามเนี่ยเขาเรียกง่ายๆว่าไม่มีโควต้าใน เอ เอฟ ซี ถ้วยใหญ่เลยครับมีแค่โควต้า เอ เอฟ ซี ถ้วยใบรองที่รอบแบ่งกลุ่มหนึ่งรอบเพลย์ออฟหนึ่งมาตรฐานของลีกเองก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นมาถึงฝากฝั่งของสื่อจีนกันบ้างครับตอนนี้สื่อจีนก็รับรู้ข่าวแล้วนะครับแล้วเขาก็มีการพาดหัวตัวใหญ่รวมถึงแฟนๆของสื่อจีนออกมาพูดถึงไทยลีกของเราเยอะมากครับว่าพวกเขาอับอายเป็นอย่างยิ่งจากการที่โดนไทยลีกแซงในประวัติศาสตร์เป็นครั้งแรกด้วยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ลีกจีนทำงานได้ดีนะในการแข่งขัน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกแต่พอเหมือนลีกเขาเนี่ยหลุดวงโคจรนะครับกลายเป็นลีกที่ฟุ่มเฟือยมากเกินไปก็ทำให้สภาพทีมนั้นงบที่จะเดินทางมาแข่ง เอ เอฟ ซี เนี่ยก็ไม่มีเลยผมยังจำได้เลยว่าแมตช์ที่แพ้คาวาซากิฟอนตาเล่ในตอนที่ชนาทิพย์อยู่ในทีมเนี่ยโอ้โหแพ้ไปเจ็ดแปดศูนย์นะครับเป็นเพราะว่าการส่งดาวรุ่งลงมาแข่งโดยสื่อของจีนครับเขามีการพาดหัวตัวเป้งๆออกมาอีกแล้วนะครับเขาบอกว่าการสูญเสียโควต้าให้กับไทยลีกเนี่ยมันเป็นความอัปยศที่สุดของฟุตบอลไชนีสซูเปอร์ลีกหรือว่าลีกของจีนโดยที่มีเนื้อหาออกมาพูดถึงไทยเราด้วยนะครับเขาบอกว่าสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า อย่างเป็นทางการนั้นผลปรากฏว่าไชนีสซูเปอร์ลีกมีคะแนนรวม ห้าสิบสี่จุดหกแปดสอง คะแนนหล่นไปอยู่อันดับที่แปดของเอเชียครับและก็ถูกไทยลีกแซงหน้าขึ้นไปแทนที่ส่งผลโดยตรงต่อโควต้าทีมจากจีนในการแข่งขัน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งโควต้าใหม่ของลีกจีนนะครับก็จะหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งเท่านั้นนั่นหมายความว่าจีนจะมีตัวแทนเพียงสามทีมในสองรายการใหญ่ของเอเชียและมีเพียงหนึ่งทีมเท่านั้นที่ได้สิทธิ์ไปรอบแบ่งกลุ่มโดยอัตโนมัติซึ่งลดลงจากเดิมเนี่ยที่เคยมีถึงสองทีมในรอบหลักและฤดูกาลต่อไปนะครับทีมที่จะได้มีโอกาสลงเล่นก็เป็นเซี่ยงไฮ้พอร์ตได้สิทธิ์ผ่านเข้าไปรอบแบ่งกลุ่ม เอ ซี แอล Elite โดยตรงก็เป็นเฉิงตูและก็ทีมที่ได้สิทธิ์เข้าร่วมรายการ เอ ซี แอล ทู เนี่ยเป็นปักกิ่งกัวอันซึ่งฤดูกาลหน้าเนี่ยก็จะยังเป็นโควต้าตามเดิมนะครับแต่ว่าฤดูกาล สองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบเจ็ด หรือว่าอีกสองปีเนี่ยก็จะเป็นโควต้าของไทยที่เข้ามาแทนที่แล้วการพาดหัวหรือว่าเนื้อหาของลีกจีนครับเขาบอกว่า ไทยลีกเนี่ยขยับขึ้นมาแบบไร้ปราณีขณะที่ไชนีสซุปเปอร์ลีกเองก็เสียโควต้าไทยลีกกลับได้รับการเลื่อนระดับในการจัดสรรโควต้าแข่งขันทางญี่ปุ่นเกาหลีใต้และก็ไทยนั้นจะมีตัวแทนสี่สโมสรเข้าร่วมแข่งขันในระดับเอเชียถือเป็นก้าวกระโดดของวงการฟุตบอลไทยในเวทีระดับทวีปสำหรับลีกจีนเองครับหากต้องการทวงคืนโควต้าตามเดิมเนี่ยต้องหวังพึ่งผลงานของสโมสรในเวทียุโรปต่อไปเพื่อสะสมคะแนนจัดอันดับของ เอ เอฟ ซี และก็ผลักดันให้มีโควต้ามากขึ้นในอนาคตนี่ก็เป็นสื่อของจีนนะครับที่ออกมาชื่นชมไทยเราว่าเฮ้ยครั้งนี้มันเป็นบทประวัติศาสตร์หนึ่งหน้าประวัติศาสตร์หนึ่งนะที่ไทยเราขยับขึ้นมาเป็นอันดับสามของเอเชียโซนตะวันออกก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ยอดเยี่ยมนะครับไทยลีกของเราฟอร์มดีเหลือเกินแล้วมันก็น่าจะเป็นเครื่องการันตีนะว่าลีกของเราเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนได้และเป็นเบอร์สามของเอเชียกับโซนตะวันออกนี้ยิ่งฤดูกาลหน้าเนี่ยไทยลีกก็จะเพิ่มโควต้าต่างชาติมาเยอะแยะมากมายล้นทีมกันเลยทีเดียวครับก็ยิ่งน่าดูเข้าไปอีกส่วนเรื่องราวที่พีคไปกว่านั้นครับก็คือคอมเมนต์จีนนะหลากหลายคอมเมนต์ครับออกมาพูดถึงการที่เราแซงแบบนี้แล้วแต่ละคอมเมนต์เนี่ยเหมือนอับอายและก็เลือดขึ้นหน้าจากที่เขาหล่นลงมาอันดับสี่ของโซนตะวันออกนะครับแพ้ทั้งเกาหลีแพ้ทั้งญี่ปุ่นแพ้แม้กระทั่งไทยแลนด์เนี่ยเขาฉุนมากๆเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกกันก่อนเลยครับเขาบอกว่าถือว่าเป็นเรื่องดีต่อวงการฟุตบอลจีนเลยด้วยซ้ำขอบคุณสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชียที่ไม่ปล่อยให้พวกเราเนี่ยย่ำแย่ไปกว่านี้อีกขอบคุณจริงๆสำหรับการลดโควต้าครั้งนี้เป็นเหมือนการช่วยปกป้องภาพลักษณ์ของเราไม่ให้ดูน่าอับอายจนเกินไปสำหรับผมแล้วเนี่ยนี่อาจจะเป็นข่าวดีสุดของครึ่งปีแรกเลยก็ว่าได้นี่นะครับส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่านี่คือเรื่องดีอย่าเอาแต่คิดว่าการทุ่มเงินซื้อนักเตะต่างชาติจะช่วยยกระดับผลงานของทีมได้ทางเดียวที่ทำให้วงการฟุตบอลจีนดีขึ้นจริงๆก็คือการพัฒนาลีกในประเทศอย่างจริงจังและก็มั่นคงต้องสร้างระบบที่ยั่งยืนไม่ใช่หวังพึ่งแค่เงินและก็ชื่อเสียงระยะสั้นคอมเมนต์นี้ก็น่าจะพูดจริงที่สุดแล้วนะครับก่อนหน้านี้จีนเนี่ยทุ่มซื้อนักเตะซูเปอร์สตาร์มาหลายคนแต่สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่าเหมือนเอาเงินไปทิ้งครับพอเอามาแล้วระบบลีกจีนก็ไม่ได้พัฒนาอย่างที่ควรเลยเอามาต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าลองจับตาดูพวกเขาให้ดีทั้งเซี่ยงไฮ้เซินหัวเซี่ยงไฮ้พอและก็เฉิงตูไม่รู้ว่าพวกเขาจะมีศักยภาพพอจะช่วยสะสมคะแนนคืนให้กับไชนีสซุปเปอร์ลีกหรือไม่บอกตรงๆว่าผลงานของทีมจีนช่วงหลังเนี่ยแทบไม่ได้สร้างแรงบวกอะไรในเวทีเอเชียเลยต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าผมดีใจกับการตัดสินของ เอ เอฟ ซี อย่างเต็มที่เพราะความจริงก็คือทีมจากลีกจีนเนี่ยทุกวันนี้ไปแข่ง เอ ซี แอล เนี่ยก็เหมือนไปหาเงินรางวัลเฉยๆไม่ได้จริงจังหรือว่าสู้เพื่อศักดิ์ศรีเลยทุกปีที่ต้องเจอกับทีมจากเกาหลีหรือว่ามักจะจบลงด้วยความพ่ายแพ้ให้กับทีมไทยซึ่งถือว่าเป็นความพ่ายแพ้ที่เจ็บปวดจนแฟนบอลจีนเนี่ยต้องรู้สึกอับอายและยิ่งไปกว่านั้นคือยังมีนักเตะบางคนที่คิดว่าตัวเองเก่งเหลือเกินทั้งที่ผลงานในระดับทวีปนั้นแทบไม่มีอะไรให้ชื่นชมเลยด้วยซ้ำต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่า ตอนนี้เนี่ยศักยภาพของลีกจีนโดยรวมถือว่าอ่อนแอลงอย่างมากถ้าไม่มีทีมระดับกวางโจวเอเวอร์แกรนด์อีกครั้งก็ยากที่ไชนีสซุปเปอร์ลีกจะกลับมาเป็นผู้ท้าชิงในเอเชียทีมอย่างเซี่ยงไฮ้พอร์ตเนี่ยยังเล่นสไตล์ที่แข็งในบ้านแต่ว่าอ่อนนอกบ้านไม่ยอมปรับตัวเสียทีถ้ายังเป็นแบบนี้เราก็จะโดนทีมจากชาติอื่นโดยเฉพาะจากไทยเนี่ยถล่มต่อไปเรื่อยๆโดยที่ไม่มีทางยืนหยัดใน เอ ซี แอล ได้เลยก็เป็นหนึ่งคอมเมนต์ที่พูดถึงไทยเรานะครับชื่นชมแหละคอมเมนต์นี้ส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าตั้งแต่กวางโจวเอเวอร์แกรนด์หายไปเนี่ยทีมจีนที่เหลือก็ออกไปโดนถล่มเละทุกปีก็มีแค่ซานตงลู่เหนืองที่ยังพอมีความกล้าหาญอยู่บ้างซึ่งก็ใช่ว่าการที่ซานตงถอนตัวจาก เอ ซี แอล นั้นทำให้คะแนนของลีกลดลงมันไม่ใช่ความผิดของซานตงเลยแต่แฟนบอลบางส่วนเนี่ยก็ทำให้พวกเขาสถานการณ์แย่ลงไปอีกส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าต่อไปนี้เนี่ยเราอาจจะต้องไปแย่งโควต้า เอ ซี แอล กับสิงคโปร์และก็เวียดนามแล้วถ้าเกิดไม่มีการพัฒนาที่ชัดเจนและต่อเนื่องหรือว่าจะมีอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าใจเย็นๆหน่อยเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยก็จะโดนลดโควต้าเพิ่มอีกแน่นอนไม่แคร์อะไรอีกแล้วให้เหลือโควต้าทีมเดียวก็พอผมจะเลิกดูฟุตบอลจีนแล้วนี่แหละครับอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ส่วนหนึ่งของแฟนฟุตบอลจีนที่ได้ออกมาพูดถึงตัวแทนจากไชนีสซุปเปอร์ลีกนะครับที่พอไปแข่งขันระดับเอเชียแล้วกลายเป็นว่าโดนถล่มยับบางทีมเนี่ยก็ชนะได้บ้างครับแต่ผลงานมันไม่ดีเหมือนแต่ก่อนนะแต่ก่อนเนี่ยจีนไปถึงรอบชิงเคยได้แชมป์มาด้วยกับกวางโจวเอเวอร์แกรนด์ยิ่งใหญ่มากนะครับช่วงนั้นเป็นช่วงที่กระแสฟุตบอลจีนเนี่ยบูมมีทั้งซูเปอร์สตาร์หลายต่อหลายคนครับและแฟนบอลเนี่ยก็เยอะมากๆแต่สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าพวกเขาเองยอมรับในความตกต่ำของฟุตบอลในประเทศและยอมแพ้ให้กับไทยเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับยังฉุนและก็เหลืออดที่ไทยเราแซงแบบนี้ ซึ่งมันก็ตรงกันกับเวียดนามนะครับคอมเมนต์ของเวียดนามหลายคอมเมนต์เนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยทำไมลีกไทยถึงพัฒนาได้แบบนี้การที่พวกเขาไป เอ ซี แอล สองทีมเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อแต่กลับมามองดูเวียดนามเองครับพวกเขายังได้โควต้า เอ ซี แอล ทู อยู่เลยในโควต้า เอ ซี แอล ถ้วยใหญ่เนี่ยเวียดนามเหมือนจะยังไม่ได้ไปเล่นนะครับเพราะมันมีการคัดเลือกกันฮะลือโหดจริงๆแล้วค่าสัมประสิทธิ์เอเชียเนี่ยมันไม่ได้คิดกันง่ายๆนะครับมันคิดกันยากมากถ้าเกิดเวียดนามอยากจับไปเล่นครับก็ต้องมีคะแนนให้ถึง สามสิบเก้า คะแนนซึ่งการได้ สามสิบเก้า คะแนนนี้ผลงานของทีมระดับสโมสรในเวทีเอเชียมันต้องดีมันต้องชนะและมันก็ต้องเข้ารอบชนะได้สามคะแนนครับเสมอได้สองแพ้เนี่ยแทบจะไม่ได้คะแนนเลยซึ่งถามว่ามันยากไหมก็ยากนะครับปีนึงจะแข่งขันกันถึงห้าแมตช์ไหมไม่รู้แต่ว่ารอบแบ่งกลุ่มเนี่ยก็ต้องชนะรวดเป็นเรื่องราวที่ยากขนาดไทยเราแข่งมาตั้งนานครับยังอยู่อันดับที่เจ็ดของเอเชียนะมีคะแนน ห้าสิบสี่จุดแปดเจ็ดสาม คะแนนคว้าโควต้าสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งได้สำเร็จส่วนอันดับหนึ่งครับเป็นซาอุดิอาระเบียที่มีคะแนน หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดเก้าห้าเจ็ด คะแนนครับคว้าโควต้าในถ้วยเอเชียใบใหญ่เนี่ยสามทีมเลยทีเดียวแต่การที่เราแต่การที่เราได้แซงจีนแบบนี้มันก็น่าเหลือเชื่อที่สุดแล้วนะครับยังไงก็รอส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับนักกีฬาไทยของเราทุกคนด้วยที่ไปเป็นตัวแทนของประเทศเอามาต่อที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับขอพูดแบบกระชับก็แล้วกันเรื่องราวนี้เนี่ยเป็นเกี่ยวกับลีกอาเซียนลีกมาเลเซียครับที่ล่าสุดนั้นประกาศหักหน้าไทยลีกเหมือนกันนะเขาประกาศอนุญาตให้ แต่ละสโมสรเนี่ยมีนักเตะต่างชาติสูงสุดได้ถึง สิบห้า คนเลยทีเดียวครับ ตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบหก เป็นต้นไปเนี่ยลีกฟุตบอลมาเลเซียก็ประกาศอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อย ว่าจะสามารถลงทะเบียนนักเตะต่างชาติสูงสุดได้ถึง สิบห้า คนต่อสโมสร และในแต่ละนัดเนี่ยสโมสรสามารถส่งนักเตะต่างชาติลงสนามได้มากที่สุดถึง เก้า คน ตัวจริง เจ็ด คนสำรอง สอง คน โอ้โห เยอะมาก เยอะมากจริงๆครับ เยอะมากแล้วงานนี้เนี่ยยาโฮดารุนตาซิมก็ครองถ้วยรางวัลนี้ไปอีกเลยครับ การที่เพิ่มโควต้า สิบห้า คนเนี่ยเรียกว่าเยาวชนของจีนหรือว่าเยาวชนของมาเลเซีย หรือว่าดาวรุ่งของมาเลเซียจะขึ้นมาไม่ได้เลย แต่ถึงอย่างไรก็ต้องรอติดตามไทยลีกของเรานะครับ ตอนนี้ไทยลีกกำลังบูมมาก แล้ววันนี้ก็มีนัดชิงด้วย บุรีรัมย์พบกับเมืองทอง ก็รอรับชมติดตามกันได้เลยนะครับ เอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับ หากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลย เจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย